สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเจ้า High Tech Camera นะครับ และ Plunger Camera หรือพี่คิริโตะของเรานั่นเองนะ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ High Tech Camera นะสนนราคาอยู่ที่ 15,000 นะครับ ส่วนพี่คิริโตะของเราเนี่ยอยู่ที่ 16,000 เกือบ 17,000 นะครับ อันนี้เป็นช่วงที่ลด 25% นะครับผม ถ้าราคาเต็มมามันจะแพงกว่านี้นะครับ ใครรู้ราคาตอนมันเป็นราคาเต็มๆเนี่ย ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ พอดีผมไม่ได้จำเอาไว้อะ <laughs> ไม่ได้ดูเลยดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับ stat High Tech เนี่ยถือว่าดูดีนะครับผม damage 6 หลอดนะครับ fire rate 2หลอดนะ วง 4 หลอดนะครับ แล้วก็ค่าวางค่าอัพเนี่ยอยู่ที่ 5 หลอดนะครับสำหรับคิริโตะนะครับ stat ก็กลางๆนะครับ damage 3หลอดนะ fire rate 4หลอดนะครับ แล้วก็วง 2 หลอดนะ แล้วก็พวกค่าวางค่าอัพเนี่ยจะอยู่ที่ 3 หลอดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่า 2 ตัวนี้เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกับ High Tech Camera ก่อนนะครับสำหรับ High Tech Camera นะครับ ค่าวางเริ่มต้นจะอยู่ที่ 5,500 นะ วางไปเลยนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับสำหรับ High Tech Camera นะ stat เริ่มต้นนะครับ damage นะครับ 250 นะครับ ความเร็วในการโจมตี 3 วินะครับผม วง 80 นะครับ แล้วก็สามารถตีตัวแอร์ได้ด้วยนะ แล้วก็ขั้นแรกเนี่ยเขาจะตีเป็น AOE เลยนะครับ นี่เอฟเฟกต์การโจมตีเขาก็คือเป็นเหมือนการยิงสายฟ้าใช่ไหมเนี่ยมันเป็นเหมือนสายฟ้านะครับ น่าจะสายฟ้าแหละนะ โอเค อัพขั้นแรกนะครับ ใช้ 2,750 นะครับปึ๊บ อัพไปนะครับ damage เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมานะ ยกเว้น damage นะครับ นี่นะครับผม เอฟเฟกต์การโจมตีก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะก็ขั้นต่อไปนะครับ 7,500 นะครับ 7,500 นะ กดอัพไปเลยนะปึ๊บ damage เพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องดูตรงนี้นะ นี่ damage เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น 450 นะครับ ส่วนความเร็วการโจมตีนะครับ ระยะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มมาแค่ damage นะเอฟเฟกต์การโจมตีก็เป็นสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับ มา อันนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ stat change นะครับ สนนราคาอยู่ที่ 16,750 นะครับผม อัพไปเลยนะปึ๊บเลเวล 4 นะครับ ตอนนี้นะครับ damage เขาจะเหลือแค่ 350 นะครับ แล้วก็จะมีเป็น charge time นะครับ แล้วก็ retargeting time นะครับ Attack Cooldown นะครับ อันนี้นะ เนี่ย Attack Cooldown เขาเหลือแค่ 0.1 เองนะ วงเนี่ยเพิ่มมาเป็น 125 นะครับ แต่สิ่งที่เขาจะเสียไปเนี่ยก็คือการโจมตีแบบ AOE นะ แต่ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ เพราะว่าเขาเนี่ยตี 0.1 วินะครับ ถ้าแบบว่ามันเป็นแบบ AOE ผมว่ามันจะโกงไปนะ แบบเป็นแบบตัวเดียวเนี่ยผมว่าโอเค balance แล้วนะครับ มา เดี๋ยวผมอธิบายก่อนดีกว่านะครับว่า charge time กับ retargeting time คืออะไรนะครับ Charge Time นะครับ จะเป็นแบบ เวลาที่เจ้า High Tech Camera เนี่ยยิงเลเซอร์ออกไปนะ ก็คือเขาจะยิงไป 20 วินะครับ คือยิงต่อเนื่อง 20 วินะ แล้วก็เขาเนี่ยจะมี reload นะครับ ก็เป็น retargeting time เนี่ย 3.5 วินะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยิงครบ 20 วิเนี่ย เขาจะต้อง reload นะครับ 3.5 วินะ ทุกๆ ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเข้าใจนะ <laughs> ผมก็พยายามอธิบายให้มันละเอียดที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่มันจะละเอียดได้นะ มาอัพขั้นสุดท้ายนะครับ 75,650 นะครับผม อัพไปเลยนะครับปึ๊บ หุยค่าโล่เป็น 25 เลยเหรอ ผมไม่รู้ว่าค่าโล่มันเป็น 25 อยู่แล้วหรือเปล่านะ แต่ว่า 25 นี่ก็กัน stun ได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่นะผม damage นะครับ 400 นะครับ charge time ลดลงอ่ะ เหลือ 15 วินะครับ แล้วก็ retargeting 3 วินะ ไวขึ้นนิดหน่อยปะAttack cooldown 0.1 วิเหมือนเดิมนะครับ วง 165 นะอู้ วงเพิ่มขึ้นเยอะนะ นี่นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามันครอบ map ได้นะครับ ถ้าเกิดผมไปวางประมาณตรงกลางอ่ะ มันเกือบครอบ map เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดผมวางบริเวณเนี้ย มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้จะวางได้สูงสุดกี่ตัวนะ ปึ๊บ 3 4 5 6 7 8 9 วางได้แค่ 8 ตัวนะครับสำหรับเจ้า High Tech Camera นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ High Tech Camera นะ ส่วนตัวผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัว DPS ที่เอาเรื่องอยู่เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับผม ถึงเขาจะมีแบบเวลาแบบ retargeting time charge time อะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวถ้าแบบเรามองในแง่ DPS นะ คือมันโหดมากเลยนะเว้ย อ่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกับ Ninja Camera Man ด้วย <laughs> ติด Toilet Tower Defense นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับ Plunger Camera Man หรือพี่คิริโตะของเรากันเลยนะครับ ไปครับผม มาตัวต่อไปนะครับพี่คิริโตะนะครับ ขวัญใจใครหลาย ๆ คนนะ ปกติเนี่ยเขาจะชื่อว่า Plunger Camera นะ แต่ว่าผมขออนุญาตเรียกคิริโตะนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อบางคนงงนะครับ พี่คิริโตะนะครับ ค่าวาง 500 นะครับ วางไปเลยนะปึ๊บนะครับ damage เริ่มต้นแค่ 10 เท่านั้นนะครับ Attack Cooldown 0.7 นะ แล้วก็ <coughs> วง 25 นะครับ เออผมอยากเห็นแอนิเมชันการโจมตีเขาอะ มันคืออะไรอะคือเป็นการตีแบบธรรมดาหรือว่าเป็นการปาแบบไม้ดูดซ่วมออกไปนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจนะ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ อัพขั้นแรกนะครับ 500 นะครับ damage เป็น 20 นะ ตีไวขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็วงเป็น 27.5 นะครับ ตีแอร์ได้ไหม ยังตีแอร์ไม่ได้นะครับ อัพขั้นต่อไปนะ ใช้ 1,000 นะครับ อัพไปเลยนะปึ๊บ damage เป็น 30 นะครับ ตีไวขึ้นนิดหน่อยนะครับผม วง 30 แล้วนะครับ มา อันนี้รวดเร็วเลยไหมเนี่ย อัพขั้นต่อไปนะครับ 2,500 นะครับผมปึ๊บ ตอนนี้ damage เป็น 45 นะครับ attack cooldown เป็น 0.55 นะครับผมก็ไวขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแบบนิดนึงจริงๆนะครับ วงเป็น 35 นะครับ ยังตีแอร์ไม่ได้นะ อัพขั้นต่อไปจะสามารถตีแอร์ได้เหรอ 6,500 นะครับ อัพเลยนะปึ๊บ อันนี้คือตันแล้วใช่ไหม เขาจะมีค่าเกราะอยู่ที่ 10 นะครับ damage 275 นะ ความเร็วในการโจมตี 2 วินะครับ วง 90เป็นตัว AOE นะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวประมาณแบบเอาไว้ต้นเกมไหม แล้วก็แบบความกว้างของ AOE เขาจะอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ ตีแอร์ได้แล้วนะครับผม กว่าจะตีแอร์ได้นี่อัพล่อไปขั้นสุดท้ายนะพี่คิริโตะเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่คิริโตะเรานะ 2 ตัวนี้นะครับ ถามว่าเอาตัวไหนดีนะ คือ 2 ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่า หน้าที่เนี่ยต่างกันนะครับ สำหรับเจ้า High Tech เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่า กลางเกม late game นะครับ ส่วนพี่คิริโตะเราเนี่ยน่าจะเป็นตัวแบบต้นเกมเลยนะ แล้วก็อาจจะกลางเกมได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมว่าเกมเนี้ยตัวต้นเกมแบบราคาถูกๆอ่ะมันมีเยอะแล้วนะครับ ผมเนี่ยจะเลือกเป็น High Tech มากกว่านะ ถ้าแบบว่าเราสามารถเลือกได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมอยากรู้ว่าคิริโตะเนี่ยวางได้กี่ตัวนะครับ เราก็จะสแปมคิริโตะเลยนะ 3ตะกี้ผมนับผิดแน่เลย <laughs> น่าจะนับพลาดไปตัวหนึ่งนะครับ พี่คิริโตะนะครับ วางได้ 30 ตัวนะครับ โห กะเอาแบบทั่ว map เลยปะเนี่ย โอเคนะครับผม ถึงเขา damage จะน้อยนะครับ แต่ก็วางได้เยอะนะครับ <laughs> โอเค โอเค นะครับผมสำหรับการรีวิว <coughs> ไฮเทคกับพี่คิริโตะของเราก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ